ขอหัวใจกันไปก่อนนะครับทุกท่านนะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
โอ้ย
อ๋อรัวๆนะครับนะใครมีของขวัญขอส่งของขวัญได้นะครับ
ละเมิดอะไรก็ไม่รู้หัวจะปวดชิบหาย TikTok
เฮ้ยพี่ เมื่อกี้มันมีชุดขาวจริงๆผมเห็นจริง
เขาหนีไปไลฟ์แอปอื่นหมดแล้วไอ้ชิบหาย
จริงจริงจริงๆมีชุดขาวจริงอ่ะสวัสดีนะครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านนะ
ไปเท่าไหร่ฟุก
155พี่
ขอคนละ1แชร์นะครับนะมาใหม่มาใหม่นะครับนะมาใหม่นะครับนะ
นะครับสวัสดีนะครับอ่ะใครเข้าแล้วนะครับแชร์กันไปก่อนเลยนะครับ
เข้ามาแล้วนะครับนะขอคนละ 1แชร์นะครับนะ เมื่อกี้ฟุกมันเห็นชุดขาว
จริงพี่ผมเห็นชุดขาว ตอนเปิดกล้องเมื่อกี้อะ
โอ้ยไฟก็อ่อนไปฟุก
จริงๆจริงๆเมื่อกี้มันมีจริงเว้ยพี่เอก เฮ้ย
เดี๋ยว ใครอะ ไอ้ฟุกไปดูเข้าไปดูไปวิ่ง
ใครอะ เฮ้ย
ใครวะ
เดี๋ยวพี่
ใครก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้ปั๊บไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรอะพี่เอก
โอ้ดังพับเลย เสียงเหมือนหวายอะเสียงเหมือนหวายหวดอะ
พี่เสียง ปั๊บไปเลย
เสียงเหมือนหวายหวดดังฟับเลย
ใช่เสียงเหมือนหวายเลย
ไปเดิน เข้ามาแล้วนะครับนะแชร์หน่อยตะบันหัวใจให้ใหม่นะครับนะ
แชร์กันไปก่อนนะครับนะ 200กว่าท่านนะแชร์กันไปก่อนนะครับ
ขอหัวใจให้ทีนะครับนะ
จริงๆเสียงหวายเลย สวัสดีนะครับขอหน้าจอกันไปนะครับทุกท่านนะขอหน้าจอกันไปนะครับ เสียงหวายเลยพี่
ขอคนละ1แชร์นะครับนะตรงนี้ป่ะ
มีแรงๆ
ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
แรงๆชัดๆนะครับนะ
ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
แถวนี้ป่ะ แถวนี้ป่ะ
มันเดี๋ยวตรงนี้เขาเผาอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย
ไอ้ที่ผมเห็นนะมันอยู่แถวๆช่วง ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยยังใหม่อยู่เลยพี่เอก
ไม่รู้เลย
ผมไม่รู้ว่าเขาเผาอะไรอ่ะ
นะครับนะขอหัวใจหน่อยรัวๆๆๆๆหัวใจหน่อยนะครับนะมาฟุกส่งมาทางนี้เลย
นะครับต่อนะครับนะ ไปเดี๋ยวไปที่มัดรวมนะครับพี่เดี๋ยวไปที่มัดรวมนะครับตอนนี้มัดรวมไลฟ์อยู่นะครับนะ
TikTok
TikTok นะครับ
TikTok TikTok
TikTok มัดรวมนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันทางนี้นะครับพี่เดี๋ยวไปเจอกันทางนี้นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงเลยนะครับนะไปเจอกันทางนี้นะครับทุกท่านนะ
ไป
จริงๆจริงๆ เฮ้ยพี่ตอนแรกที่ผมเห็นน่ะ
เออ เอ้ย
ช่วงนี้เลย
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยว
พี่
อะไรแป๊บๆวะ
เฮ้ยพี่
เดี๋ยวฟุกใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
มันเป็นเสียงเหมือนอะไรขยับอะตรงนั้นน่ะ
ไปที่ไปดูกัน
มันเป็นเสียงเหมือนอะไรขยับอะ
เอาให้เคลียร์
เฮ้ย
เอ้ย โอ้ยเฮ้ย
จะสุดอยู่แล้ว
โอ้ยที่สุดอยู่แล้วไอ้บอย แชร์หน่อยนะครับนะ
เมื่อกี้
แชร์หน่อยแปลวอลมันมาก่อน โอ้ยเฮียบอยเอ้ย เล่นสะดุ้งเลย เข้ามาแล้วนะครับนะเคาะหัวใจรัวๆๆให้ทีนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์ให้หน่อยนะครับนะเข้ามาแล้วเคาะหัวใจรัวๆให้ทีนะครับนะดันหัวใจรัวๆให้ทีใครมีดอกกุหลาบส่งได้ส่งนะครับนะ นะครับนะยังไม่ทันไรเลยนะครับนะ TikTok โอ้โห
เดี๋ยวนะพี่ ตอนแรกอะที่ผมเห็นชุดขาวมันตรงนี้ใช่ไหม มัน เหมือนแบบ ฟับไปทางนู้นอะ
ไปดู เอาให้เคลียร์แม่งใหญ่มาก
ผมไม่รู้ว่าตรงนี้หรือเปล่านะเพราะว่า
แม่งโคตรใหญ่เลยนะครับนะ
มันมีอะไรเพิ่งเผาไปด้วยอะ
ไม่รู้เลยเนี่ยตรงนี้เขาเผาอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าตรงนี้หรือเปล่า
แล้วประเด็นคือวันนี้ว่าประเด็นคือเดี๋ยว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 
เฮ้ย พี่
เดี๋ยวไอ้ฟุก นู่น เห็นปะวะ ไอ้ฟุกเห็นเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ไอ้เหี้ยเอาเลย
ผมบอกแล้วว่ามันมี
เอาแล้วไง
ผมบอกแล้ว
ขอบคุณของฟันนะครับและขอบคุณดอกกุหลาบนะครับนะโอ้ยส่งให้เป็นร้อยดอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้มันลอยเลย
ยี่หมาหอน
มันลอยเลยเว้ย
ใช่ป่าวะ
พี่ผมไม่รู้ขนลุกเลย
ไปไอ้ฟุกไปต่อ
เดี๋ยว โอ้ยหมาหอนด้วย
โอ้ย เอาแล้วไง
หมาหอนด้วยพี่
ไอ้ทุกคนใครเห็นบ้างเมื่อกี้ดันคอมเมนต์หน่อย
ผมเมื่อกี้ลอยไปเลย
โคตรชัดว่ะ
ใช่
หรือว่าเงาเราสะท้อนวะ
ลอยไปเลยพี่
ไอ้ฟุกเงาเราสะท้อนปะวะ ฟุก
เฮ้ยพี่
ตรงไหนวะเมื่อกี้ ไปตรงนี้ลูกฟุกไปนี้ฟุกไปนี้
เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ลอยผ่านไปเลยอะใช่หรือเปล่า สัมภเวสี ขอชัดๆนะครับ
เอ้ย
เฮ้ยพี่ มันมีเสียง
เสียงล่างเลยวะ
มาจากหลุมนั้นอะ
ไป
เหมือนอะไรขยับอะ
ไป แชร์หน่อยนะครับนะทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะ
มีเสียงเหมือนหลุมลั่น
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนมีอะไรขยับอะตรงหลุมเลยเป็นเสียงเหมือนอะไรขยับอะ
บีเมื่อกี้ได้ดูไลฟ์อยู่ป่ะ ไอ้ฟุก
อะไรพี่
นู่นไฟส่องมาดิ
ฮะ
นู่น
อะไร
อะไรใช่ป่าวะเนี่ยไอ้ฟุก
เฮ้ยพี่แอน
ใช่ไอ้ฟุกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย พี่ เฮ้ยพี่ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผ่านเลยผ่านไปเลยอ่ะผ่านไปเลยอ่ะ
ฟุกใจเย็นใจเย็นฟุกใจเย็นใจเย็นก่อนใจ
วันพระใหญ่ด้วยนะวันนี้วันพระใหญ่ด้วยนะ
ปีโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผ่านไปเลยผ่านหลุมไปเลยเหมือนผ่านข้ามมาอีกหลุมนึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้ย
เฮ้ยพี่ผมขนลุกเว้ย
โอ้ ย ไปฟุกไป
ขนลุกจริง
โอ้โห ไฟก็ไม่สว่างเลยเฮ้ยวอให้บอยวิ่งเอาไฟฉายมาให้หน่อยหน่อยอันนึง
พี่ให้พี่บอยเอาไปฉายอีกอันหนึ่งพี่ เนี่ยเมื่อกี้มันมีอะไรขยับมาจากทางนี้
โอ้ยตรงนี้เลย
ขยับมาจากทางนี้เลย
ไอ้บอยไอ้ ฟุก
พี่มาหอนรับเกลียวเลย
ไอ้สัตว์วันนี้มันพาไง วันนี้พาใหญ่ด้วย
มาหอนรับเกลียวเลย
โอ้ย
เมื่อกี้นี่ครับ
ทุกคนตะบันหัวใจให้หน่อยนะเคาะหัวใจรัวๆๆให้ที
พี
โอ้
่
อะไร
โอ้ยมันมาจากหลุมนั้นเลยจากหลุมนั้นเลย
ใช่ป่ะ แล้วไปทางไหนวะ
เฮ้ย
ไปไหนอะ รอไฟฉายก่อนไหมไฟฉายพี่แม่ง หมดแล้ว ทุกคนตะบันหัวใจให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อย
ไฟฉายหมดพี่ไฟฉายหมดเดี๋ยว
แชร์ให้ที โอ้ยหันไปเป็นเงาดำ
พี่
สะดุ้งเลยหันไปเป็นเงาหันไปเป็นเงาดำ
เฮ้ยพี่ผม คนผมลุกว่ะพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฟุกใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลุยลุยลุยทุกคนนะครับนะตะบันหัวใจให้หน่อยเคาะหัวใจหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนไฟหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนไฟเปลี่ยนไฟเปลี่ยนไฟเคาะหัวใจหน่อยแชร์ให้หน่อยยอดแชร์น้อยมากเลยทุกคน
พี่ ขนลุกจริง
100 กว่าท่านช่วยกันแชร์หน่อยแชร์ให้ที
คู่รอสักครู่
โอ้ย
ขนลุกจริงพี่เฮ้ย
โอ้ย อะไร
พี่ พี่
โอ้โหเหี้ยโคตรชัดเลยชัดแล้ว
พี่
บีเดี๋ยวก่อนชัดแล้ว ชัดแล้ว โอ้ยชัดแล้ว
เฮ้ยพี่มา แบบเห็นเลย เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ไหว
ไอ้ มายังวะไฟฉายยี่ไฟฉายเร็วเร็วเร็วไฟฉายมายังวะ ไฟฉายมายัง
โอ้ยพี่
เฮ้ยไฟฉายมายังวะ
เต็มสองตาเลยเว้ยเฮ้ยไม่ไหวว่ะพี่
ชัดเกินชัดเกินทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นี่ระหว่างที่เฮียรอไฟฉายอยู่มายังวะไอ้บอยวิ่งมายัง ไอ้บอยวิ่งมาแล้วโยนเนี่ย
มาแล้ว
ใช่ปะ
พี่ มาแล้ว
ขอให้หน่อยแชร์ให้หน่อยทุกคนแชร์หน่อยยอดแชร์ไม่ขึ้นเลยไอ้ฟุกยอดแชร์ไม่มาเลย
เดี๋ยวพี่ มันเป็นลักษณะแบบว่า
โอ้โหเฮียหอบแตกโอ้
นะครับแชร์กันมาเยอะๆเลยนะครับตอนนี้แชร์กันไปก่อนนะครับนะ
แชร์หน่อยแชร์หน่อยนะครับนะตะบันหัวใจให้ด้วยนะครับนะขอบคุณดอกกุหลาบนะครับนะใครส่งดอกกุหลาบขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ
แชร์กันไปก่อนนะครับ แชร์กันไปก่อนนะครับนะ
โอ้ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับนะใครเข้ามาแล้วแชร์กันไปก่อนนะพี่
ใครแชร์แล้วขอขอบคุณนะครับนะใครยังไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยมึง เอ้ยพี่
เอาแล้ว ไอ้ยี่ผมตรงนี้เลยสัตว์
แม่งใครแม่งไล่เข้ามาแล้วแม่งไล่เข้ามาแล้วเว้ยพี่
เอ้ย
เฮ้ย
วอไอ้ไฟฉายมายังวะไฟฉายมายังโอ้ย
แม่งไล่เข้ามาแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ไป
ไล่เข้ามาเลยอ่ะ
ใครวะ ไอ้ล้อมมาถึงยังวะ ไอ้ล้อมมาถึงแล้วเข้ามาเลยนะ บอกไปสิ
พี่ลอมถึงยังพี่
แล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เข้ามาเลย
เพิ่งจอดรถ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้ย
ถึงแล้ว ถึง แล้วเข้าเลยนะพี่
โอ้ย โอ้ไฟค่อยสว่างหน่อยโอ้ไฟมืดน่ากลัวไอ้เหี้ยมันจะมาโผล่ขี้เลยไอ้ฟุกดูให้ดีดิ
พี่
เออ
เมื่อกี้ออกมาจากซอยเฮ้ย
เดี๋ยว
พี่มันมีเสียงมันมีเสียงเว้ย
ดู
พี่
ใจเย็นใจเย็น พี่เข้าใจมึงใจ
มันเป็นเสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิง
มึงใจเย็นก่อนมึงใจเย็นก่อนเดี๋ยวยี่มึงจะพากูลวนไปด้วยไอ้ฟุก
พี่เสียงผู้หญิง เฮ้ยเดี๋ยวเสียงผู้หญิงแม่งมาชัดเลยพี่
โอ้ย ไปเดินเดิน เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยไอ้ลอมไอ้เหี้ยหมาก็ยังวะเฮ้ย
เฮ้ย พี่มันเป็นเสียงคนจีนอ่ะ
ไปฟุกเข้าก่อน
มันเป็นเสียงคนจีน
เข้าก่อน ทุกคนแชร์หน่อยนะครับถ้าแชร์หน่อยแชร์ทีแชร์ไปแชร์ไปแล้วครับนะ
มันเป็นเสียงคนจีน
แกพูดอะไรวะ
มันมีเสียงคนจีนอ่ะมันมีเสียงคนจีน
เฮ้ย
พี่
ไหนวะ
พาลูมาแล้ว
ไหนวะ
พาลูมาแล้วอ่ะ
ไป
เฮ้ย
เข้าไป
พาลูมาแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยทุกคนเคาะหัวใจให้หน่อยเคาะหัวใจตะบันหัวใจรัวๆให้หน่อยนะครับนะเคาะหัวใจรัวๆให้หน่อย อะไร
โอ้ย
มีสติก่อนตั้งสติดีก่อน้
แม่งเอ ยพี่สติผมมันไม่อยู่แล้วอ่ะ
ตั้งสติดีก่อน ฟุกตั้งสติดี ตั้งสติดีก่อนไปไป
สติจะหลุด
โอ้ย เอ้ยทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับนะตะบันหัวใจให้หน่อยเคาะหัวใจรัวๆๆๆไปให้ทีนะครับนะ
เฮ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้มันมีหัวโผล่มาจากทางเนี้ย มันมีหัวเหมือนอะไรคานออกมา มันมีจริงๆอ่ะ
ไปลุย ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับเนี่ย ยังเมื่อกี้เราเข้าล็อกหน่อยวะเฮ้ยเลยแล้วไอ้ฟุก รูนี้รูนี้ป่ะรูนี้ป่ะ ไป รูนี้รูนี้ฟุก
สติไม่อยู่แล้วพี่
แชร์หน่อยทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับขออนุญาตนะครับนะเราเดินถ้าเราเดินผ่านท่านเราขออนุญาตนะเรา
ขออนุญาตนะครับสัมภเวสีนะครับ
ขออนุญาตนะเราไม่ได้ตั้งใจมาลบหลู่นะครับนะ
ขออนุญาตนะครับ พี่ป้าน้าอานะครับนะถ้ายังอยู่นะครับนะ
ฟุก ฟุก
ขอให้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับ
ไอ้ฟุก ใช่ป่าวะ
ไหน
หรือว่าเสา ดูดิดู
เฮ้ย
กูซูมหมดดิซูมดิซูมดิ
เดี๋ยว พี่
ซูมดิซูมก่อนโอ้ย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 
มันไม่ใช่เสาแล้ว พี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย
ไอ้ฟุกใจฟุกใจเย็นไอ้ฟุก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 รู้ก่อนรู้ใจเย็นใจเย็น
พี่วอ เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นไฟฉายอยู่ไหน
พี่วอหลุด
ใจเย็น
วอหายไปไหนวะ
พอนะ
วอหลุดเฮ้ยพี่
โอ้ย
พี่พี่ พี่ พี่
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเสริมมา
พี่ พี่พี่มัน
โอ้ยมึงจี
มาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้ฟุกใจเย็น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 ก่อนน้องใจเย็น
มันมาแล้ว มันมาแล้วเว้ย
เขาใส่กระโปรงหรืออะไรสักอย่างขาวๆอ่ะ
มันมาแล้วอ่ะ
เออ
มันมาแล้วอ่ะ
บีโคตรชัดเลย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกมึงไม่ฟุกมึงสติก่อนสติไปแล้วมึงสติไปแล้วฟุกใจเย็น
พี่ พี่มันมาแล้ว
ใจเย็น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 มึงยิ่งอย่างนี้มึงยิ่งพาพี่กลัวพาพี่หลอนไปด้วยไอ้ชิบหาย
เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย
เอ้ย
มันมาแล้ว
โอ้ย
เสียงหัวเราะ
ไอ้โคตรชัดเลย
เสียงหัวเราะพี่
ไปลุย โอ้ย ทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะแชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์หน่อยโอ้ยยอดแชร์น้อยมากเลยยอดหัวใจแค่น้อยนะครับนะแชร์หน่อย
วอหลุดเลยพี่ นี่ ขาดเลย
ขอบคุณดอกกุหลาบขาดเหรอเออไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยผูกใหม่
พี่ผมตกใจเมื่อกี้อะ
เออเดี๋ยวค่อยใจเย็นตั้งสติก่อนทุกคน
พี่มันเหมือนลอย
ขอเวลา 1 นาที
มันมีอะไรลอยขึ้นมาจากหลุมอ่ะ
ขอเวลา1 นาที2 นาทีนะครับนะ
มันเหมือนมีอะไรลอยขึ้นมาแล้วมันก็
โอ้ย
หายไปเลยอ่ะ
กูก็ไม่รู้ด้วยว่าวันนี้มันพระใหญ่
มันเป็นลักษณะของการลอยแต่
โอ้ แม่งโคตรลุ้นเลยเวลาฉายเวลาสายไปอ่ะ
พี่ แต่มันเป็นร่างโปร่งแสง
เออ
มันเป็นร่างโปร่งแสงเลย
โปร่งแสงขาวๆ
ใช่
เหมือนใส่ชุดอะไรบางอย่างอ่ะ
เป็นร่างโปร่งแสงเลย
ไปเขาล็อกนี้ค่อยๆไป
พี่สติผมจะหลุดเมื่อกี้
เออใจเย็นตั้งสติดีทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะขอคนละ1แชร์ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับนะใครส่งมาขอขอบคุณมากๆครับนี่ฟุกดูนี่ดูนี่เขาดูนี่
รูนี้เหรอ
เออ
พี่เขาโกรธเปล่าเหยียบศพเขาว่า
ไม่เป็นไรขออนุญาตเขาก่อนดิ ขออนุญาตนะครับนะ
ขออนุญาตนะครับ
ไอ้ฟุกมัน สีขาวโคตรชัดเลยอะ
เดี๋ยวเมื่อกี้มาจากทางนี้เลย
ชัดมากเลย
ใช่มาจากทางนี้เลย
เมื่อกี้กูจะสู้ไอ้ชิบแม่งเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ฟุกดูดีก่อนดิ
พี่
มันหางตาพี่มันหางตาพี่มันหางตาพี่
เห็นอะไรอ่ะ พี่เห็นอะไรพี่เห็นอะไรอ่ะพี่
มันหางตาพี่ โอ้ย200 กว่าท่านนะครับนะ
เห็นอะไรอ่ะ พี่
เดี๋ยว เสาอันนี้เสาฟุกเสา
เฮ้ยเสาแล้วป่ะ เสาหรือเปล่าเสานะ
เออเสา
เฮ้ยพี่
ไปเดิน
เฮ้ย
โอ้ยนี่ไปนี่ไปนี่ ทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะขอคนละ1แชร์นะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะ โอ้ย ตะบันหัวใจรัวๆๆๆหน่อยนะครับนะ200 กว่าท่านแล้วนะครับนะช่วยเข้าหัวใจให้ที
เฮ้ย พี่ เมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรแบบลอยขึ้นมาทางนี้แล้วก็ไอ้นี่ลงไปอ่ะ
เห็นอะไรนะเห็นอะไรได้ยินอะไรด้วยคอมเมนต์มาบอกด้วย
แต่ตอนนี้คือ
อะไร
เฮ้ย
อะไรฟุกเดี๋ยวก่อน ใจเย็นฟุกมึงอย่าร้องไห้ไอ้ฟุกมึงอย่าทำอย่างนี้ดิ
พี่หลุมนั้นหลุมนั้นด้วย
มึงใจเย็น
พี่หลุม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่มีฟุกไม่มีฟุกฟุกไม่มี
เฮ้ย พี่หลุม
ฟุกไม่มีไอ้ฟุกไม่มีไอ้ฟุกมันไม่มี
เฮ้ยพี่
มันไม่มีฟุก ไม่มีไม่มีฟุกมึงใจเย็น
พี่สยายยิ้มมาเลย สยายยิ้มมาเลย
ไม่มีฟุกไปต่อฟุกต่อฟุกต่อใจเย็นฟุกใจเย็นมีสติหน่อยดิฟุก ใจเย็นใจเย็นมึงยิ่งเฮ้ย
เฮ้ยสติผมไม่อยู่แล้วเว้ยพี่
อะไรวะ
สยายยิ้มมาเลย สติผมจะหลุดแล้วอ่ะ
ไอ้ฟุกอะไรขาวๆวะ
ทางนี้แหละทางนี้แหละที่เห็นนะทางนี้แหละ
อะไรขาวๆวะ ทุกคนแชร์ให้หน่อย200กว่าท่านนะครับนะแชร์ให้หน่อยตะบันหัวใจให้หน่อยนะครับนะ
แชร์ไปก่อนนะครับนะทุกท่านนะแชร์กันไปก่อนนะครับนะ
โอ้ย
พี่ตอนแรกที่ผมบอกมันเป็นร่างโปร่งแสงจริง
เออเห็นแล้ว
เป็นร่างแบบโปร่งแสงเลย
ชัดแล้วชัดแล้ว ขอผมจะรู้ๆหน่อยนะครับนะขอผมจะรู้ๆหน่อยนะครับนะ ไม่รู้เด็กกำลังเดินเข้าไปอยู่เนี่ยว่ามันคืออะไรนะครับนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็นมึงใจเย็นก่อนฟุกใจเย็นใจเย็นเอาเคลียร์ไปก่อนอะไรไม่รู้ขาวๆไม่ใช่ไม่ใช่ฟุกไม่ใช่
มันมีใครนั่งอยู่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไปเข้าไปดู เข้าไปดูเข้าไปดู โอ้ย โอ้ยเอ้ยฟุกใจเย็น
เฮ้ย
ไอ้ฟุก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 
พี่ เฮ้ย พี่เสียงมันรอบผมเกินไปพี่ เสียงมันรอบผมเกินไปมันเป็นเสียงผู้หญิงอะ
ไปลุยลุยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เสียงอยู่รอบตัวผมเลย
300 กว่าท่านนะครับนะขอหัวใจรัวๆหน่อยนะขอหัวใจรัว
จริงเสียงรอบตัวผมเลยพี่
ใจเย็นไปไปฟุกไปก่อน วันนี้วันพระใหญ่ด้วย กูก็ไม่ได้ดูเลยว่าวันนี้วันอะไรวะไอ้ฟุกเอ
เฮ้ย้
ย
พี่ผมไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
อะไรวะน่าเอ้ยไอ้ฟุกไอ้ฟุกฟุกอย่าวิ่งฟุกอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
พี่ เฮ้ยพี่
เข้าไปดูก่อนเอาให้เคลียร์ก่อนฟุกเอาให้เคลียร์ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาให้เคลียร์ก่อนคืออะไรยังไม่รู้เลย
เฮ้ย
คนแชร์หน่อยนะครับนะขอคนละ1แชร์นะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะ โอ้ย
พี่
ใจเย็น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 ไปเคลียร์งั้นไปเคลียร์งั้นก่อน
มันจะไม่ไหวแล้ว
ไปเคลียร์งั้นก่อนมันคืออะไรก่อน เราจะได้รู้
เดี๋ยวผมเหมือนเริ่มแน่นหน้าอกแล้วอ่ะ
มึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีสติ มีสติฟุกค่อยๆช้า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 ๆค่อยๆเข้าไปเข้าไป
เหมือนเริ่มแน่นหน้าอกแล้วอ่ะพี่
ไอ้นี่มันเป็นโอ้ย ฟุกมันคืออะไรวะ อ๋อไม่ใช่ฟุก
อยู่ตรง
โอ้ยเหี้ยโล่งอกทุกคนมันเป็นเหมือนโต๊ะหรือกระสอบอะไรสักอย่าง โต๊ะวะฟุกโต๊ะวะ โต๊ะหรือว่าถุงอะไรวะ
เป็นถุงกระสอบพี่
ฮะ
เป็นถุงกระสอบ
ทุกคนมันถุงกระสอบนะครับนะถุงกระสอบ
เป็นถุงเฮ้ย
เอ้ยอะไร
พี่มันเป็นเสียงผู้หญิงอีกแล้วมันเป็นเสียงภาษาจีนอ่ะ
เฮ้ยมึงใจเย็นดิไอ้ฟุกใจเย็นก่อนฟุกใจเย็นก่อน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 ท้องใจเย็น
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วพี่
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
มันเป็นเสียงภาษาจีนจริงๆ
ใจเย็นก่อน เฮ้ยแต่ทุกคนเสียงแม่งรอบไปหมดเลยทุกคนเสียงรอบไปหมดเลยตอนเนี้ย
จริงๆ จริงมันเป็นเสียงภาษาจีนเลย
ไปเข้าล็อกนี่ฟุกไปขออนุญาตเขาก่อนไปบอก
ขออนุญาตนะครับ พี่เตี้ยอยู่อะไรนะภาษาจีนครับอะไรนะพี่
มันผ่านไปแล้วตัวจีน
อ๋อผ่านไปแล้วเหรอ
ผ่านไปแล้ว อันนี้ไม่มีแตะเอียมีแต่แตะตีนนะมึงตอนเนี้ยเพราะเราเข้ามาบุกเขาไอ้ยี่ผาย
หลายตีนเลย
หลายตีน
หลายตีนเลยพี่
ไอ้เหี้ยแตะเอียไม่มี มีแต่แตะตีน
หลายเฮ้ย
ไอ้ฟุกใช่ป่าวะเดี๋ยวไอ้ฟุกฉายไปดิ
เสา ไว้ก่อน
ฟุกฉายไปฟุกฉายไป
เสา
อะไรวะ
แน่ๆอะ
เสาเหรอ
เสา
เสาเหี้ยอะไรฟุกเสาอะไรอะไม่ใช่เสาแล้วเฮ้ยบอกหาบีที
เสา เสาไว้ก่อนเสายังไงก็เสา
โอ้ย
เสา
โอ้ย
ไอ้เสาหายไปไหนวะ
โอ้ย
พี่
ไปฟุกไป โอ้ย
อุ้ยอันนี้หลุดเลย
อะไรหลุด
วอใช่ไหม
เอาวอดับเหรอเฮ้ยไม่ดับไม่ดับ
เดี๋ยวนะพี่ ไม่อันนี้มันมีอันนี้อยู่หรือเปล่า
อ๋อไม่มี
ไม่มีใช่ไหมพี่ เดี๋ยวพี่เช็ควอก่อนพี่เช็ควอก่อนเช็ควอก่อนนะครับ
ทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะทุกคนแชร์ให้หน่อย โอ้ยขอบคุณดอกกุหลาบ
โอเคมันยังได้ยินเสียงอยู่พี่เดี๋ยวเมื่อกี้วอมันหลุด
โกดังมันไปตรงไหนวะโกดังมันไปทางไหนวะ
ไป ทางไหนพี่ สติจะไม่มีเอา
จะรู้เอาไปยังไม่ถึงโกดังเลยนะทุกคนใหญ่มากนะโกดังเก็บศพ โอ้ย โห
พี่เอก พี่ได้ยินเสียงผู้หญิงไหม
ได้ยินมันได้ยินมาตลอดทางเลยกูก็พยายามจะไม่พูดไอ้ชิบหายมึงก็พูดจัง
เสียง มันเป็นเสียงผู้หญิงเหรอ
บีขึ้นเพจคนผีเลยเดี๋ยวให้ฟุกไอ้ฟุกรออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะพี่ เดี๋ยวนะพี่
บีวอมาเลยขึ้นเพจคนเป็นผีเลยเดี๋ยว
แต่ก็อยู่ที่พี่อ่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นเลยบีเดินเข้ามาเลย
ขึ้นเพจเลยพี่ขึ้นเพจเลยนะ
เดี๋ยวขึ้นเพจเลย
จะไม่ไหวแล้ว
ไอ้ฟุก เดี๋ยวไปที่ตามไปที่บุ๊กนะครับนะ
แม่ง จะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไปที่คนเป็นผีนะครับนะเดี๋ยวลงคนเป็นผีนะครับนะเดี๋ยวลงคนเป็นผี
โกดังพี่
โกดังพี่ ไปทางไหนวะ ทางเดี๋ยว
กูดังไปทางไหนอะ
มา เดี๋ยวพี่ผมก็สุ่มๆเอานะมาอย่างนี้
ไปทางนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้ขากล้องก็ไม่ได้เอาเข้ามาด้วยชิบหาย จะตั้งกล้องตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวไปรับชมต่อที่คนเป็นผีนะครับนะคนเป็นผี
โอ้ย
อะไรที่แขน
ฮะ อุ๊ย
อ๋อวิ
เฮ้ยพี่
เลือด
ผมไปโดนอะไรมา
ไม่เอาปัดออกปัดออกปัดออกเห็นไม่ได้เห็นไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
เห็นไม่ได้เห็นไม่ได้ ทุกคนนะครับนะ
ผมโดนอะไรมาวะ
เดี๋ยวโยกไปที่คนเป็นผีนะครับนะคนเป็นผีนะครับนะ ที่บุ๊กบุ๊กนะครับนะ
โดนอะไรมาวะเนี่ย่
ที บุ๊กบุ๊กนะครับนะทุกคนนะครับนะ
ระแวงหน้าระแวงหลังเลยว่ะพี่
เดี๋ยว
พี่เอก
ไอ้ฟุกส่องเขาดิไอ้ฟุกจี้เข้าไปฟุกจี้เข้าไป
พี่เอก เสา เสา
จี้เข้าไปจี้ไฟเข้าไป จี้ไฟเข้าไป
เสา
จี้เข้าไป
ไม่ใช่เสาแล้ว
จี้เข้าไปเดินเข้าไปดิเดินเข้าดิเดินเข้าดิเดินเข้าดิฟุก
ไม่ใช่เสาแล้ว
เดิน เข้าไปเฮ้ยจี้เข้าไปฟุกจี้เข้าไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใจแล้วโอ้ย
แม่งไม่ใช่เสาแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่เสาแล้ว
โอ้ยใช่แล้ว โอ้ยไปต่อคนเป็นผีไปต่อคนเป็นผีคนเป็นผีเดี๋ยว
ไม่ใช่เสาแล้ว
ขึ้นเพจคนเป็นผีที่บุ๊กบุ๊กนะครับผู้ติดตาม830,000ไป870,000นะครับนะโอ้ยดูด้วยดูด้วย
คนเป็นผีนะครับคนเป็นผี
ไปแล้วไปแล้วคนเป็นผี